สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blaze of Honor Review ช่องที่เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ทั้งรีวิวเชิงลึกสเปคฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้าระดับหรูที่หลายคนรอคอยจากค่าย Audi นั่นคือ Audi A6 e-tron รุ่นปี 2026 รถที่ผสานระหว่างดีไซน์ความหรูหราและพลังงานไฟฟ้าอย่างลงตัวที่สุดคันหนึ่งในยุคอนาคต Audi A6 e-tron 2026 มาพร้อมแนวคิดที่ต่อยอดจากเวอร์ชันคอนเซปต์ที่เคยเปิดตัวในงานออโต้โชว์ก่อนหน้านี้ โดยรุ่นปี 2026 นี้ได้ถูกพัฒนาให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีภายในและภายนอก ตัวรถสร้างบนแพลตฟอร์ม PPE หรือ Premium Platform Electric ที่พัฒนาโดย Audi และ Porsche ซึ่งเน้นประสิทธิภาพสูงสุดของระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า พร้อมให้สมรรถนะการขับขี่ที่มั่นคงและมีสมดุล ดีไซน์ภายนอกของ Audi A6 e-tron โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลและสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบ ไฟหน้าแบบดิจิตอลแมทริกเลดดีไซน์เรียวยาวและเฉียบคมช่วยให้รถดูดุดันแต่สง่างามในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าแบบปิดทึบพร้อมลายเฉพาะรุ่น e-tron ที่สะท้อนตัวตนแห่งความล้ำยุคด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดเส้นต่อเนื่องเต็มความกว้างของรถ ส่องสว่างอย่างมีเอกลักษณ์ยามค่ำคืน และเมื่อมองจากทุกมุม Audi A6 e-tron คือภาพลักษณ์ของรถซีดานพลังงานไฟฟ้าที่ทั้งสง่าและทันสมัยที่สุดในคลาส เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหรูหราแบบมินิมอล การออกแบบภายในของ Audi A6 e-tron 2026 ใช้แนวคิดโอบล้อมผู้ขับมาพร้อมวัสดุคุณภาพสูงผิวสัมผัสนุ่มพวงมาลัยแบบใหม่ทรงแบนพร้อมปุ่มควบคุมระบบดิจิทัล หน้าจอคู่ความละเอียดสูงแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบ Infotainment ด้วยเทคโนโลยี OLED รองรับการเชื่อมต่อแบบเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto ภายในยังมีระบบไฟ Ambient Light ปรับสีได้ตามอารมณ์ให้บรรยากาศภายในรถรู้สึกสงบและล้ำสมัย ในส่วนของระบบขับเคลื่อน Audi A6 e-tron 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมกว่า 470 แรงม้าแรงบิดมากกว่า 800 นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 4 วินาทีเท่านั้นถือว่าเร็วและแรงในระดับซีดานไฟฟ้าหรู ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ quattro เวอร์ชันไฟฟ้าใหม่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีทุกสภาพการขับขี่ แบตเตอรี่ความจุสูงประมาณ 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึงราว 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP และรองรับการชาร์จเร็วแบบ 270 กิโลวัตต์ ซึ่งใช้เวลาเพียง 10 นาทีในการเพิ่มระยะทางได้กว่า 300 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับได้อัตโนมัติ ทำให้ขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงทั้งในเมืองและนอกเมือง ส่วนระบบเบรกและควบคุมเสถียรภาพถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบ Regenerative Brake เพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ Audi ยังใส่เทคโนโลยี AI Drive Assist ที่สามารถช่วยขับในบางสถานการณ์ เช่นการจอดอัตโนมัติการเปลี่ยนเลน และการควบคุมความเร็วแบบปรับตามสภาพการจราจร ในด้านความปลอดภัย Audi A6 e-tron มาพร้อมเทคโนโลยีเซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 360 องศาเรดาร์ตรวจจับวัตถุระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติรวมถึงการตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานยนต์ เพื่อความมั่นใจในทุกการขับขี่ สิ่งที่ทำให้ A6 e-tron แตกต่างจากคู่แข่งคือความสมดุลระหว่างความหรู ความแรงและเทคโนโลยี Audi ได้ออกแบบให้